เข้าสู่รายการ
ตะลุยเรื่องเด็ด
วันนี้มีอะไรเด็ดๆมาโชว์ครับ
มีคนเขาจะมาท้าหนูเรื่องร้องเพลง
โอ้ ท้าเรื่องร้องเพลงท้ากับน้องพีนี่ต้องเก่งมากเลยสิครับ
ได้
สวัสดีค่ะ
ครับโหดูก็รู้แล้วชาติตระกูลต่างกันดู
เอา
ดูการแต่งตัวก็รู้แล้ว
อย่าไปพูดอย่างนั้นเขาเรียกว่าแต่งคนละสไตล์
คนละสไตล์ได้ยินมาว่าได้รางวัลอะไรมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ประกวดอะไรมาบ้างครับ
ก็ ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า
โอ้โห
ได้ที่หนึ่งแล้วก็ตามงานวันเด็ก
อ่าเดี๋ยวเรายกเวทีให้
ค่ะให้ทั้งสองคนเลย
สองคนนี่แหละ
อ่าเชิญครับ
เออคุณชื่ออะไรครับ
พี่ครับ
ชื่อพีเคยออกเทปหรือยัง
เคยครับ
ขอดูหน่อย อ๋อชุดนี้ใช่ไหมที่ขายสามแผ่นบาทอะ
นี่ไม่ใช่ขนมเบื้อง
แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งเดียวครับ
หนึ่งเดียวชื่อเล่น
มงมงครับ
มงมงได้ข่าวว่าเคยไปประกวดที่ไหนมานะล่าสุดที่ชนะมา
ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า
ทีนี้ต้องมีการโชว์เสียงแหละอ่า อ่ะน้องมงมงก่อนวันนี้จะเพลงอะไรดี
เอิงเอ๋ยครับ
เอิงเอ๋ยของคุณก๊อตเนี่ย รับ
พูดจาแล้วก็มือลิเก เหล็กไฟแล้วเขาก็เสียน้องและน้องนางให้เด็ดพี่ไม่โกอภิทังอภิโทอภินะน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเป่ยจนแล้วก็ทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช่ไม่ได้โอลาไหนโอลาไหนมันไม่ใครเป็นเรา เอ็งอะงไงอะงไงอะงไง มัวแต่งไง เรื่องรักก็เลยชัดเขาถ้าดีที่แล้วความเร็วก็พอกระเต่า กินเที่ยวประจำไม่เรา ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลืมเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ
โอ้โห
เสร็จเลยพี่เสร็จเลย
พี่ อย่าให้อายเขานะลูก
อยากมีพี่สาว รักเราเหมือนดังกับแม่ จะไม่งอแง และจะไม่เอาแต่ใจ ยามว่างที่สอนหนังสือสื่อภาษาไทย โตขึ้นอยากเป็นผู้ใหญ่ มีภาษาไทยแข็งแรง
สองคนเนี่ยอาจารย์ไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้เพราะว่าเก่งทั้งคู่ จะตัดสินกันด้วยความสามารถเฉพาะตัว เราจะมาเล่นเกมกันง่ายๆอย่างสมมุติอาจารย์ถามว่า นี่กี่นิ้ว อาจารย์บอกหนึ่งนิ้วใช่ไหม ใช่ทุกคนจะต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เราแยกประสาทอย่างนี้คือใช่ นะใช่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 ใช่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 ไม่ใช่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 แบบนี้เป็นการแยกประสาทอ่ะพีโชว์ก่อนสองนิ้วใช่ไหม เร็วๆดูประสาท มาหลบหลบหลบดูหมงมงสี่นิ้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไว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 หูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นาฬิกาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างนี้อ้าวถัดตาเราบ้างจมูกใช่ไหม
ใช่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 
รองเท้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แว่นใช่ไหม
ใช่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 
แว่นใช่ไหม
ใช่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 
เก่งมากเก่งมาก
แม่ ร้องเพลงก็ดีนะครับประสาทก็แยกได้นะเก่งทั้งคู่เลยนะครับ
ยาก นะเมื่อกี้
ยากเรายังงงเลย
เราทำได้ไหม
ถามถามนุ่นถามถามคุณเอ็ม
คนนี้ผิวดำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ดิ
ไม่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้
ยากมั่วมั่ว
มั่ว ต้องขอบคุณมากๆนะคะน้องหม่งมงหนึ่งเดียวพรหมเบญจสอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ครับและทางรายการตะลุยเรื่องเด็ดของเรานะครับก็มี วี ซี ดี การ์ตูนนิทานเด็กไทยนะครับ
เรื่องอะไรครับ
แก้วหน้าม้าครับชอบให้น้องหม่งมงครับ
เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ตอบคำถาม เอส เอ็ม เอส ที่เด็กของเรามานะครับใครเป็นผู้โชคดีดูกันครับ
ค่ะมีคำคมมาฝากหรือไหมคะ
ครับคำนี้ก็ยังใช้ได้ผลอยู่ตลอดนะครับแม่จริงๆแล้วเขาบอกว่าความดังไม่คงที่แต่ว่าความดีคงนานนะครับ
โอ้โห
วันนี้นะคะเวลาของตะลุยเรื่องเด็ดหมดลงแล้วไว้พบกับเราได้ใหม่นะคะวันเสาร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุยเรื่องเด็ด